นะครับ รัฐบาลก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ คือมันไม่มีเงินบริหารประเทศฮะ เลยต้องใช้ กุศโลบายในการขายแผ่นดินนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าขายดินแดนนะฮะขายดินแดนเลยแล้วอีกหน่อยเราจะมีทหารไว้ทำไม ทหารตชด.มีไว้ทำไม อีกหน่อยก็ต้องให้ถ้าเขาอยากลุกล้ำมาก็ไม่ต้องลุกล้ำมาหรอกก็มาเจรจากันซื้อขายกันไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ แต่ก่อนอื่นนะครับที่จะไปกกต.นะครับ ก็มาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการขายที่ดินให้ต่างชาตินะครับ คนอื่นเขาจะบอกว่าขายชาตินะครับ ก็มาทำความเข้าใจนิดนึงครับ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะฮะ สำหรับแผ่นดินไทยที่เคยเกิดขึ้นมานะครับ ที่เคยเกิดขึ้นมาการเสียดินแดนในสมัย รัชกาลที่5เนี่ยเราจำใจโดนยอมเสียดินแดนนะฮะเราไม่ได้ขายให้เขานะฮะเขามายึดของเราไปนะครับ เราก็ต้องเสียเงินไถ่ถอนเพื่อเอาดินแดนที่เหลืออยู่คืน แต่เราเสียไปประมาณ 600,000 ตารางกิโลเมตร เหลือแค่ 500,000 กว่าๆเองนะครับ แต่ปัจจุบันนะฮะ คือผมจะบอกว่ามติครม.เมื่อวันอังคารที่ออกมาว่าต่างชาติเนี่ยที่มาลงทุนพันธบัตรรัฐบาลคำว่าพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยปกติในการลงทุนพันธบัตรรัฐบาลมันจะมีดอกเบี้ยประมาณ 5% 5.5% ถือประมาณ5ปีถือ7ปีด้วยกัน คือหมายความว่าเมื่อครบกำหนดชำระกำหนดครบพันธบัตรเนี่ยจะได้ทั้งต้นและดอกเบี้ยนะครับ อันนั้นคือสิทธิ์ทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินหรือประชาชนที่ซื้อพันธบัตรรัฐบาล หรือกองทุนนู่นกองทุนนี่นะครับก็คือสามารถไถ่ถอนได้นะฮะรวมทั้งดอกเบี้ย แต่เผอิญว่าสิทธิ์เนี้ย เป็นสิทธิ์ที่ให้เพิ่มเติมจากเดิม เนื่องจากอะไรฮะพี่น้องประชาชนครับ ตอนนี้หนี้สาธารณะเราประมาณ 10.5 ล้านล้านนะครับ หนี้ประชาชนประมาณ15ล้านล้าน ในช่วงสมัยลุงตู่ที่บริหารประเทศเนี่ย มีหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นประมาณ 4.0 ล้านล้านด้วยกันนะครับ ประมาณนะฮะประมาณก็ประมาณกลมๆประมาณเนี้ยนะครับ แล้วณตอนนี้ รัฐบาลก็คงอยากจะออกพรก.กู้เงิน 4-5 แสนล้านบาท แต่การออกพรก.กู้เงินมันจะต้องมีคนมาซื้อพันธบัตร แต่ปรากฏว่ามันไม่มีใครซื้อพันธบัตร เนื่องจากว่ามันไม่มีตังกันนะครับ รัฐบาลก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ คือมันไม่มีเงินบริหารประเทศฮะ ถ้ามีเงินบริหารประเทศจริงเนี่ย พี่น้องประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยากกว่า59จังหวัดนะครับ500,000 กว่าครอบครัว คงไม่ต้องอดอดอยากๆแบบนี้แหละครับแบบอยู่ตามมีตามเกิดอะ ตั้งแต่ภาคอะไรภาคเหนือตอนล่างนะตั้งแต่อะไรนครสวรรค์ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยา นะครับ อยุธยาแล้วก็มาปทุมธานีนครนนทบุรีกทม นะฮะนครนายกสุพรรณ อีสานนะฮะทั้งภาคนะครับคงไม่ต้องเดือดร้อนเนื่องจากไม่มีตังค์กินข้าวนะครับท่วมกันแบบ2เดือนไปแล้ว3เดือนไปแล้ว4เดือนไปแล้วนะครับ คือรัฐบาลไม่มีเงินไงฮะคือแม้จะออกพรกกู้เงินผ่านเสียงสสในสภาไปแต่มันไม่มีใครกู้เงินก็เลยต้องใช้ กุศโลบายในการขายแผ่นดินนะครับ แต่การขายแผ่นดินเนี่ย ให้ต่างชาติที่มาลงทุนเนี่ยคือเขาไม่ต้องทำอะไรเลยนะลงทุนไปเขาก็ได้ดอกเบี้ยเขาก็ได้ต้นคืนแต่เขาได้สิทธิ์ในการซื้อที่ดิน ในกรุงเทพมหานครในพัทยาหรือในเขตเทศบาลจังหวัดต่างๆสามารถทำได้นะครับ มาดูว่ารัฐบาลเนี่ยมี เอาง่ายๆเนี่ยกรุงเทพมหานครมีพื้นที่ดินทั้งหมด 1,568 ตารางกิโลเมตร ประมาณ 980,000 ไร่นะฮะมีทั้งที่ส่วนราชการนะครับ ที่ส่วนราชการที่ราชพัสดุ ที่เป็นของทรัพย์สินของสองส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ มีวัดพระแก้วนะครับ อันนั้นคือทรัพย์สินของทั้งในส่วนของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ด้วยแล้วก็ทรัพย์สินส่วนราชการก็พวกกระทรวงทบวงกรมที่ดินราชพัสดุพวกนี้นะครับ 900,000 กว่าไร่นะครับ 980,000 กว่าไร่เพราะฉะนั้นหักไปประมาณ 80,000 นะฮะเหลือประมาณ 900,000 นะครับถ้าคนจีนรวยๆเนี่ย มาลงทุนกันคนละ40ล้านมาสัก 900,000 คนนะครับ 900,000 คน พอมาลงทุนเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องลงทุนครบ3ปีนะแล้วเขาจะสามารถซื้อที่ดินได้เลยคือหมายความว่าเขาต้องถือครองอ่ะไม่น้อยกว่า3ปีเพราะโดยปกติพันธบัตรพวกนี้กองทุนพวกนี้มันต้องถือยาวอยู่แล้วเพราะดอกเบี้ยร้อยละ 5ร้อยละ 6อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องถามว่ารัฐบาลสามารถทำได้ไหมสมัยก่อนในรัฐบาลอดีตนายกทักษิณเนี่ย ช่วงสมัยที่2มั้ง มีนโยบายในการให้เช่าที่ดินต่างชาติประมาณ99ปีแต่กรรมสิทธิ์ก็ยังเป็นของคนไทยอยู่นะครับแต่เรากินค่าเช่านะครับ ตอนนั้นก็บอกว่าขายชาติ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่ผมกำลังจะบอกพี่น้องประชาชนว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยมันอาจจะขัดรัฐธรรมนูญนะฮะรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี2560เนี่ยเขามาตราที่1เลยนะฮะ ประเทศไทยเนี่ยเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวนะฮะจะแบ่งแยกไม่ได้ จะแบ่งแยกไม่ได้นะครับประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรจะแบ่งแยกไม่ได้หมายความว่าราชอาณาจักรเนี่ยเป็นของคนไทยต้องเป็นของคนไทยทั้งหมดนะฮะ ถ้าอยู่ดีๆมีชาวต่างชาติมาร่วมกันซื้อประมาณสัก 400,000 ไร่ 300,000 ไร่ด้วยกันเนี่ย มันก็กลายเป็นของต่างชาติไปเลยถูกป่ะอาจจะอยู่ในรูปบุคคลหรือนิติบุคคลเนี่ยมันเป็นของต่างชาติเนี่ยอย่างเงี้ยเขาไม่เรียกว่าแบ่งแยกหรอครับแบ่งแยกราชอาณาจักรแล้วทำให้ขัดรัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายต่างๆตามระเบียบเรื่องกฎหมายพรบกรมที่ดิน หรือระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินของกระทรวงมหาดไทยหรือการออกระเบียบ เพิ่มเติมขึ้นมาให้สามารถทำได้ภายใน5ปีเนี่ย ผมเกรงว่าจะขัดรัฐธรรมนูญมาตรา1นะฮะก็คิดว่าช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ย จะร่างหนังสือนะครับเพื่อไปยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินนะฮะ ยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วก็ให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยส่งต่อยังศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่ามติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวเนี่ย ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ หรือไปแก้ไขกฎหมายอะไรที่มันเกินเลยเกินกว่ารัฐธรรมนูญกำหนดหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ศาลวินิจฉัยนะฮะให้ศาลวินิจฉัยว่าตกลงมันทำได้ไหมอันนี้มันไม่ใช่แบ่งแยกดินแดนนะครับอันนี้เขาเรียกว่าขายดินแดนนะฮะขายดินแดนเลยแล้วอีกหน่อยเราจะมีทหารไว้ทำไม ทหารตชด.มีไว้ทำไม อีกหน่อยก็ต้องให้ถ้าเขาอยากลุกล้ำมาก็ไม่ต้องลุกล้ำมาหรอกก็มาเจรจากันซื้อขายกันไปเลยไม่ดีกว่าเหรอถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องขับเคลื่อนในนามพรรคไทยศรีวิไลนะฮะแต่ผมก็ต้องเสนอคณะกรรมการบริหารพรรคชุดปัจจุบันว่าผมเป็นแค่สมาชิกพรรคนะครับแต่ในมุมของสสก็มองว่า อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ซึ่งจะต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอนในเรื่องนี้แล้วต้องยื่นต่อผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยด้วยว่าทำได้หรือไม่ได้นะครับจะได้รับระงับยับยั้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมกำลังปรึกษาฝ่ายกฎหมายว่ามีโอกาสไหมที่จะฟ้องศาลปกครองในการที่จะสั่งคำสั่งคุ้มครองเป็นการชั่วคราวเพื่อไม่ให้รัฐบาลเนี่ยดำเนินการไปโดยพลการต้องรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก่อนนะครับ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ